รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย TV Pool บุฟเฟ่กดดอกจัน 357 เฉพาะ AIS
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีพูรอบโลกครับ
สวัสดีค่ะ ทีวีพูลรอบโลกค่ะ วันพรุ่งนี้ 24 กุมภาพันธ์เป็นวันศิลปินแห่งชาติ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าวันนี้มีความเป็นมาอย่างไรเอ่ย
วันสำคัญสำคัญแบบนี้นะฮะแต่รู้แน่นอนครับต้า
ค่ะ
เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์นะครับทรงมีพระปรีชาสามารถในศิลปกรรมด้านต่างๆ หลายสาขาเลยทีเดียวครับ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติประกาศให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันศิลปินแห่งชาติค่ะ
ครับเราไปติดตามวันสำคัญวันนี้ในช่วงพรุ่งนี้มีอะไรครับ
ค่ะ
24 กุมภาพันธ์ของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันศิลปินแห่งชาติ ทั้งนี้ก็เพื่อระลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เอกอัครศิลปินที่ใหญ่ทั้งด้านวรรณกรรม ประติมากรรม ดนตรี และทรงส่งเสริมเชิดชูศิลปินผู้มีฝีมือมาตลอดรัชสมัยของพระองค์อีกด้วย
วันศิลปินแห่งชาตินี่ก็เป็นวันที่เราให้เกียรติศิลปินผู้มีผลงานดีเด่นนะครับแล้วก็มีการมอบรางวัลศิลปินแห่งชาติเนี่ยอย่างต่อเนื่องมา 25 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีสำคัญยิ่งนะครับครบ 25 ปี ก็มีศิลปินแห่งชาติที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณนะครับ 9 ท่านด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนั้นก็จะเป็นวันที่ได้รับมอบเข็มนะครับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ
คือศิลปินแห่งชาติบ้านเราเนี่ยก็มีศิลปินที่แบบเหมือนว่าเป็นคนเก่งๆ เป็นบรรดาครูทั้งหลายนะครับ ผลงานของท่านเนี่ยตราตรึงอยู่ในใจของทุกๆคนนะครับ
ผู้ที่ติดตามผลงานของศิลปินแห่งชาติท่านไหนก็อยากจะให้เขาได้สืบสานอยากจะให้เขาได้นำผลงานกลับมาชม
วันศิลปินแห่งชาติจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อ 2527 ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ มีวัตถุประสงค์ต้องการยกย่องเชิดชู สนับสนุน ส่งเสริม และสรรหาบุคคลผู้สร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะด้วยความอุตสาหะ และมีผลงานปรากฏต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องยาวนาน เพื่อยกย่องเกียรติคุณให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแต่ละท่านเนี่ยต้องมีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอเป็นที่ยอมรับในสาขาของท่านนะแล้วก็ต้องมีการพัฒนาองค์ความรู้นะครับต่อสังคมต่อลูกศิษย์ลูกหาต่อสาธารณชนนะครับ
อยากให้มีการปลุกจิตสำนึกของคนไทยเนี่ยให้มากกว่าที่เป็นอยู่ให้วงการศิลปินศิลปะนะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในแต่ละปีมากกว่านี้อีกค่ะ
อยากจะให้คือสืบสานและอนุรักษ์ดนตรีเหล่านี้เอาไว้ตั้งแต่ดนตรีไทยดั้งเดิมนะครับก็อยากจะให้สืบสานอนุรักษ์เอาไว้
ศิลปินแห่งชาตินับเป็นทรัพยากรบุคคลสำคัญทางด้านศิลปะที่ได้สืบสานงานศิลปะของชาติให้เชื่อมโยงจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในอดีตให้มีความรุ่งโรจน์สืบไปยังอนาคตข้างหน้า